จักรวาลสวนสนุก ทำให้เรามีเราในวันนี้เราก็แบบจะไม่ลืมเลยจริงๆแล้วก็แบบเราไม่คิดว่า คือต่อให้เราจะไปอินกับเรื่องใหม่หรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าเราจะต้องมีบทบาทใหม่ๆแต่เราจะไม่ลืมว่าเรา รักจักรวาลสวนสนุกและเรารักพี่เพียว มากแค่ไหนค่ะ <laughs> คือแฟนคลับเป็นอะไรกันคะเขียนมาแต่รักนะเว้ยหาหาหาพันดาวเห็นคนพันดาวเป็นคนยังไงวะ รักเหมือนกันเว้ย ถึงคุณพันดาวและพี่เพียวเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่อยากให้คุณพันดาวรู้ไว้ว่าคนถ่ายทอดความรู้สึกท่าทางความเป็นพี่เพียว ได้สมบูรณ์แบบจริงๆขอให้คุณพันดาวมั่นใจในตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะขอโทษที่รู้จักช้าไปหน่อยแต่ต่อไปนี้เราจะอยู่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่ทำให้รู้จักและรักพี่เพียวและคุณพันดาวไปพร้อมๆกันนะคะคุณพันดาวเก่งมากรักนะเว้ย นี่เขาทำมาเป็นการ์ดนะดูดิเป็นรูปๆน่ารักไหมล่ะ ของคุณดิวนะคะขอบคุณคุณดิวนะคะ น่าจะเป็น แอคที่ทำอันนี้เนาะขอบคุณมากเลยที่ให้พันดาวด้วย อ๋อตอนแรกนึกว่ามันคือแบนเนอร์แต่มันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมคะ ฮู้เพิ่งจะเคยมี คนทำสติกเกอร์ ที่เป็นเรานะ นี่ฉันต้องอ่านคู่มือการเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะมีอันนี้ด้วย ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเอาไปวางไว้ในห้องนอนนะ ไปกันต่อ จะพยายามไปให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้มันใช้เวลาค่อนข้างที่จะ นาน จุพันดาว โอ้อันนี้คืออะไรโอ้ แฟนอาร์ต I will read this again แต่ว่าเขาทำรูปวาด ทั้งเรื่องใน Roller Coaster มาให้ค่ะ โคตรเจ๋ง This is so cool ดูดิ เชด เฮ้ย เฮ้ย มีรูปทุกคนเลย โคตรเท่เลย เพียวแอร์ โอ้ มีรูปเชลลี่ด้วย Thank you. Thank you so much. เดี๋ยวจดหมายอ่านอีกทีนะคะ <laughs> เอ้ยตุ๊กตามีบอนนี่ น้องเอนี่ คือนี่ติดตามพวก character ของฝั่ง จี เอ็ม เอ็ม เยอะมาก เพราะว่ามันตลกมาก Thank you. Dear Little Star from โดย H D O I Thank you so much. ผมมีนี่เป็นของของตัวเองแล้วครับ มันนั่งกับโปโกจังไหมลูก โปโกจังมีเพื่อนแล้วนี่ โปโกจังนะ โปโกจังนั่งนี่ โปโกจังนั่งดีๆ เอนี่นั่งข้างๆโปโกจังนะ แล้วก็เป็นแก๊งจดหมายทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวจะมา ให้คุณ คุณน้าคุณอาเห็นก่อน ว้าว ใครคะเนี่ย You are so lovely pure. You are so pure. Thank you. จดหมายค่อนข้างเยอะนะคะ For the letters I will read again. อันนี้เป็น letter หมดเลยนะคะ letter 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 from Taiwan. โอ้ จดหมายจากพี่แพรนะคะ เดี๋ยวจะอ่านอีกทีนึงนะคะ ก็ ชิโร่ มีอะไรอีก ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เสื้อ เสื้อสำหรับเล่นกีฬานะคะ น่ารักไหม เหมาะไหม เหมาะกับพันดาวไหม Nice shirt. Looks good. Thank you. ไปกันต่อ เดี๋ยวจะใส่นะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่โชว์ เป็นพี่พันธุ์ ไปกันต่อ ถุงเท่มาก A cool bag. Milk puff ชอบมากอะไรนมนมแบบอย่างเงี้ย โอ้ย คือจดหมายมี อุ้ย จดหมายมี มีแบบตัดรูปเรามาด้วยเนี่ย ดูดีน่ารักไหม I will read the letter again. Thank you. So cute. เอนี่ โอ้ เอนี่ นั่งดีๆลูก ฮี Smiley back.
เอา ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน ไม่ใส่แล้วกัน นี่ น่ารักกระเป๋า ขอบคุณนะคะ หมีอยู่ไหน เอาหมีคืนมา นี่ ดูดิ มีระบายสีมาให้ด้วย เฮ้ย Cry Baby คือเหมือนกับตื่นเต้นกับตุ๊กตาทุกตัว บนโลกนี้ Cry Baby มานี่มา มาอยู่กับโปโกจังมา มาอยู่กับโปโกจังกับเอนี่มา นี่ จากคุณแอร์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ระบายสีมาให้น่ารักมาก เดี๋ยวคุณดาวจะอ่าน จะเอาจดหมายคุณดาวจะอ่านอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ อึ้ง ถุงรูปค่าเอง เฮ้ย หมวก A cap again พี่พันแน่นอน อ๋อ เขาเอาติดรูปนี้มาให้ เพราะว่า ใส่สีนี้แล้วเหมาะเหรอ เอาฟิลเตอร์ออกไง อืมอุ้ย นี่ เป็นไง ใช้ได้ไหม Looks good ได้ไหม 이쁘다 진짜 可爱吗 ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เจอกัน เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่เยอะๆ ก็เดี๋ยวเจอกัน เออ อุ้ย photocard ลาย roller coaster โคตรเท่ คืออะไร อันนี้คือ ทำมาเยอะมาก คือจะทำแจกหรือว่ายังไงนะ ให้ Pundao ไปแจกหรือว่าอะไร คือมันเป็น photocard ลายเดียวกันเยอะมาก ใช่ไหมนะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นแบบสลับด้าน เท่มาก เท่มาก จริงๆเราก็ชอบแบบของที่มัน ของที่มันแบบ มาจากเรื่องของที่เราแสดงเหมือนกันนะ จะได้แบบเก็บเป็นความทรงจำ Peace. Thank you. From Taiwan. You have helped me more people understand and embrace the L G B T Q plus community and given countless others. Thank you. I will read this again. Thank you. I just wanna take my time and read all the letters. ว้าว ชุดนอนเหรอ อะไรเนี่ย ชุดนอน <laughs> นุ่มมาก ดูนุ่มมาก Thank you. This is so soft, guys. I'm happy.
มาแล้ว อุ้ยน่ารักดูดิมันเป็นเขียนว่า พี ดี เป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนคีย์บอร์ดอะ พี ดี แล้วก็เป็นรูป ทันตะวัน มีจดหมายนะคะ น่ารักเป็นพันดาวกับเอลล่านะคะ เดี๋ยวดูชื่อคนส่งกัน พี่นุกว่าแหละ อะไรที่เป็นทันตะวันเนี่ย คือพี่นุกแน่นอน เดี๋ยวจะไป อ่านอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้ ไปกันต่อ เฮ้ย เสื้อแบรนด์ดี้เมลวิล คือเป็นแบรนด์ที่ชอบนะคะ เลิศเลยล่ะ แต่จะใส่ได้ไหมเนี่ย คือด้วยความที่แบรนด์นี้มันมีไซส์เดียวนะ คือของขวัญของหลายคนนะมันจะอยู่ในถุงเดียวกันบ้างอะไรบ้างนะคะ จะพยายามหยิบมาให้หมดนะ มีการ์ดนี้ อันนี้ให้ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย คือมันรวมหลายคนมาก ในหนึ่งถุงอะ จะหมดแล้วนะคะทุกคน อีกไม่กี่ถุงเท่านั้น อู้ น้ำหอม ไหนดูสิ เป็นกลิ่นที่ชอบไหม จริงๆชอบชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วย นี่แต่กลิ่นนี้ไม่เคยลองเลยอะ อืม ขอบคุณนะคะ จริงๆเป็นกลิ่นที่ เรียกว่าอะไร เคย เคย เคยแบบ เคย เคย เคยลองดมมาแล้ว แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ ชอบครับ จริงๆแล้วจำชื่อ จำชื่อกลิ่นไม่ได้ แต่ว่า ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะใช้นะ เธอฉันกดฉันกดฉันกดรับเธอไปแล้วเธอไม่ขึ้นอ่ะ แล้วเธอก็หายไป ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ เธอเห็นฉันไหมอ่ะเธอเห็นที่ฉันกดไปไหมอ่ะ อืม